สวัสดีครับ สวัสดี FC และสวัสดีพ่อแม่พี่น้องครับ มื้อนี้ก็พบกับบ่าวสัญญา Channel ครับพี่น้อง มื้อนี้ครับบ่าวสัญญาครับ สวัสดีอยู่ไฮ่คือเก่าครับพี่น้องเอ้ย นี่บ่าวสัญญาพาพี่พาน้องมากินนี่ครับ เมนูอีสานบ้านเฮานะครับ นี่ครับพี่น้อง <laughs> อ่อมกบใส่บักบวบครับพี่น้อง เครื่องบ่าวสัญญาก็ตำมาแล้วครับ เครื่องก็มีพริก มีตะไคร้ มีหอมแดงเฮาเลยครับ โขลกแบบหยาบๆ เลยครับ แล้วบ่าวสัญญาก็อยากอ่อมกบนะครับ อ่อมกบใส่บวบครับ แซ่บเลยครับ <laughs> กว่าเครื่องก่อนครับ เครื่องก่อน กบครับมื้อนี้ มื้อนี้ใส่เป็นเตาฟืนเลยครับพี่น้องเอ้ย เฮ้ย หอมครับ <coughs> เฮ้ย กบใส่บวบครับมื้อนี้ แซ่บครับ กบใส่ครับพี่น้อง ขวาครับ เฮ้ย น้ำเติมจักหน่อยก่อนครับพี่น้องเอ้ย ไม่โม้ครับ เติมจักหน่อยก่อน คว้ากบก่อนครับ เฮ้ย ไฟก็ได้ แฮงจัง กบกับมันนะพี่น้อง อ่อมกบใส่บวบครับ ขอกบก่อนครับ นี่บ่าวสัญญาใส่เป็นเตาฟืนนะครับพี่น้องเอ้ย ไฮ่อยู่สวนคือเก่าครับ กบครับ ปรุงรสเลยครับพี่น้องเอ้ย ปลาร้าใส่ครับ ปรุงรสกับบ่ยากครับพี่น้อง ปลาร้าใส่ก่อนครับ ปลาร้าใส่ไปครับ สองช้อนเลย นัวเลยครับ ปลาร้าใส่ นัวใส่ครับพี่น้อง ใส่น้อย ใส่น้อย ใส่หลาย ใส่หลายครับ เป็นนัว เป็นนัว นัวใส่ครับพี่น้องเอ้ย แซ่บคนใส่ครับ ปลาครับ อ่อมกบครับมาเลย แซ่บครับ กบเข้าไงนะครับพี่น้อง <laughs> ว่าครับมาเลย ว่าจนหน้ามัน เนื้อมันจะน่าสุกนะครับพี่น้องเอ้ย ไปทางสุกครับ นี่แก๊สกัน เป็นใบกูดเลยครับพี่น้อง ใบกูดใส่ครับ ใส่ครับ เฮ้ย อ่อมกบนะ แซ่บครับ อู้หอม หอมครับพี่น้องเอ้ย กบเข้าไงนะครับ หน้านี้นะครับ กบ เข้าไงคือกบจำศีลนะครับพี่น้อง บ่าวสัญญาไปก้นมาครับ <laughs> ความแซ่บครับ อ่อมแซ่บครับ เนี่ยกบก็ สุกแล้วครับพี่น้องเอ้ย เริ่มที่สุกแล้วครับ เติมน้ำครับพี่น้อง น้ำ เติมน้ำ เติมน้ำ น้ำก่อน น้ำใส่ครับ ปิดฝาหม้อไว้ครับพี่น้องเอ้ย รอกบสุกครับ ได้เติมผักครับ ใส่บวบใส่ครับพี่น้อง กบ แซ่บครับ วันนี้ก็มากับบรรยากาศอยู่ไฮ่อยู่สวนคือเก่าเลยครับพี่น้องเอ้ย <laughs> อ่อมกบนาครับมื้อนี้แซ่บครับ เปิดเบิ่งก่อนครับพี่น้องเอ้ย อุ้ย กบก็ฟดแล้วครับพี่น้อง หม้อก็ฟดแล้ว ผมวับครับพี่น้อง วับใส่ครับ อ่อมกบแซ่บเลยครับ ใส่บวบใส่ กบใส่บวบครับพี่น้อง บวบใส่ก่อนครับ ง่ายเลย ซอยใส่เลยครับพี่น้อง <laughs> อยู่ง่ายกินง่ายครับ ใส่ก่อน ผักชีใส่เลยครับ ผักชีครับ ไปครับ ผักชีลาวบ้านเฮานะครับ ไปครับพี่น้อง คนครับมาเนี่ย <laughs> คน ปิดฝาหม้อไว้ครับพี่น้อง รอผักสุกครับ ได้เติม ได้ชิมแล้ว รสชาติแล้วก็เติมหอมครับพี่น้องเอ้ย หลังจากค้างหม้อไว้โดนเติบแล้วครับพี่น้อง เปิดเบิ่งครับ ผักสุกแล้วบ่ครับ เฮ้ย บวบก็เริ่มเปื่อยแล้วครับพี่น้อง เอายาเขายัดซิมกันด้วยครับ แซ่บแล้วครับพี่น้อง เติมหอมครับ หอมครับ หอมใส่ครับพี่น้อง หอมหอมใส่ครับหอมปลูกเองเลยครับพี่น้องเลย นี่ครับ เรียบร้อยแล้วครับไปครับไปแซ่บบ่าวสัญญาครับพี่น้องอ่อมกบครับนี่ครับ กบนาบ้านเฮากบ นานมันครับมาครับมาแซ่บบ่าวสัญญาครับพี่น้องอ่อมกบครับเลย นี่ครับ กบนาบ้านเฮานะครับ อ่อมแซ่บครับ กบอยู่สวยครับนะกบเสียบวบครับ กบข้างในครับบ่าวสัญญาไปก้นมาหวานนะครับพี่น้องเลย เฮ้ย กบครับ มาเลยครับ แซ่บบอสยาครับพี่น้อง สวยครับนะ วันนี้มีเจียวแมงดาผมด้วยครับพี่น้องเลย มาเลยครับแซ่บบอสยาครับ กบ บรรยากาศข้างล่างกับสวนมะขามหวานคือเขาครับพี่น้อง หวานครับพี่น้องหวานบวบครับ หวานบักบวบหอมผักชีลาวนะครับ แจ่วแมงดาครับพี่น้อง หอม แซ่บครับ เมนูนี้เลย หวานบวบหอมผักชีลาวครับ กบกับมันครับ กบเข้าไงนะครับพี่น้อง กบนา กบเข้าไง กบจำศีลนะครับ มันครับ ตอนอยากไปก้นมาเมื่อวานเลยครับพี่น้อง ล็อกก้น มันได้มาสองตัวครับพี่น้อง อ่อมสู่พี่สู่น้องกินแซ่บๆครับ ขาครับพี่น้อง ขาตู้มัน แซ่บครับเมนูนี้ก็เลย คลิปนี้บ่าวสัญญาก็บ่มีหยังหลายนะครับพี่น้อง มื้อนี้บ่าวสัญญากับเมนูบ้านเฮานี่ครับ ฝากพี่ตอนน้องกับเมนูนะครับ อ่อมกบใส่บักบวบครับพี่น้อง กบจำศีลบ่าวสัญญาไปกดมาเมื่อวานนะครับ ได้สองตัวครับ มาอ่อมสู่พี่สู่น้องเบิ่ง สู่น้องกิน แซ่บครับมื้อนี้ <laughs> ฝากพี่ตอนน้องครับ มักไลค์ถูกใจก็แชร์นะครับ กดติดตามให้บ่าวสัญญานะครับ เพื่อให้บ่าวสัญญามีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปครับพี่น้อง ให้ชมคลิปนี้ขอสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยกันทุกคนครับ สวัสดีครับ